Hi, hi everyone and สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวรอคุณสุว่าไงครับ อันยองครับ สวัสดีครับ Xin chào ฟุตฟิตอีกละฟุตฟิตทุกไลฟ์ <laughs> ไลฟ์ก่อนก็ฟุตฟิตฟุตร้องไห้ลูกไม่ครับ น่าจะแอร์จ่อหัวเมื่อกี้ Hi bro, hi bro, what's up? คิดถึงเหมือนกันครับ คิดถึงทุกคนเลย I miss you everyone. Can you speak a Chinese sentence? I can speak Chinese a little bit. 谢谢你的支持เอ้ยไม่ใช่谢谢你的支持 is mean ขอบคุณมากๆครับ หรือว่า Xin chào 我叫เจมส์สุหายเขินหรือยัง เอาจริงเจมยังไม่ move on เลย <laughs> ใช่คือแบบนี่รู้สึกแบบยัง happy อยู่เลยใช่ สวัสดีครับ ดีใจด้วยนะ ขอบคุณครับ ก็ How you feel Smith at P Jax? I'm so great to see him and I'm so happy. I can't to say. I don't know what to say. I'm so happy.
I'm thinking I'm crazy today. I'm smiling. I'm so happy. This is make me smiley all day and now. <laughs> As smiley is นี่คือรู้สึกแบบดีมากๆแบบ จริงๆครับ พี่แจ็คคือแบบน่ารักมากๆมากๆเลยนี่รู้สึกว่า ยังรู้สึกว่าตัวเองฝันอยู่เลยคือพูดตรงๆแบบยังรู้สึกแบบ blank เบลอตอนที่เจอเขาอะไรเงี้ย ได้พูดอะไรกับพี่แจ็คไหมครับก็ พูดว่าแบบคือตอนแรกที่เจอกันอะไรเงี้ยคือเราอะคือตอนที่เจมไปงานคือเจมก็ไม่ได้หวังที่จะแบบว่าจะได้ถ่ายรูปคู่กับเขาเพราะว่าแบบเจมไปในฐานะของ guest ก็แบบจะได้แบบเห็นเขาห่างๆ ใช่ ก็เลยแบบแค่แบบได้ไปร่วมงานจริง จริงๆต่อให้เขาแบบไม่ได้ไปงานแต่เราได้แบบไปร่วมงานของทีมหวังดีไซน์อันนี้ก็รู้สึกแบบดีมากๆแล้วอะไรเงี้ยแต่แบบพอแบบได้เจอเขาเงี้ยก็รู้สึกแบบทุกคนนี่คือเจมยืนอยู่หลังใช่ไหมแล้วเจมแบบเหม่อแบบเหม่อเลยอะแบบเหม่อคือเข้าใจคำว่าแบบเห็นใครสักคนแล้วเหม่อ ก็วันนั้นแหละ <laughs> ก็เมื่อวานเนี้ยคือเหม่อเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าพอแบบ เราได้ถ่ายรูปคู่กับเขาอะไรเงี้ยเขาแบบเขา friendly มากคือแบบเขาแบบ พี่แจ็คคือ ดีมากแบบ ตอนนั้นคือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีสติอะแบบหลุดไปเลย ใช่แล้วก็แบบว่าคือเจแบบจำได้ว่าเจแบบพกรูปเขาในเนี่ยนี่ ในกระเป๋าตังค์ใช่แต่ก็แบบ ตอนนั้น <laughs> เจก็ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาเพราะว่าเอาไว้อยู่ในห้อง แล้วก็ ก็เลยแบบจำได้ว่าอ๋อคือเจมแบบมีภาพหน้าจอเขาอยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบ รีบกด รหัสมือถือ ปกติกดถูกทุกครั้งแต่ครั้งนี้คือกดผิดประมาณสองสามรอบอะแล้วก็แบบโอเคแบบรีบกดสองสามรอบ ก็เลยแบบพอเอาให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าก็เลยบอกเขาไปว่าแบบ you are my inspiration แบบ everything เพราะว่าแบบ ก็เจมเอาคือเขาเป็นไอดอลสำหรับเจมมากๆแบบหลายๆอย่างแบบ มากๆเลยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบพอเปิดเจอแบบพอเปิดปุ๊บก็เอาหน้าจอให้เขาดูแบบว่าก็เลยบอกว่าแบบ ก็เลยแบบพอเอ้ยเจมพูดไม่ถูก <laughs> ก็แบบนั่นแหละพอได้ถ่ายคู่กับเขาเสร็จปั๊บก็แบบ เจก็ชมเขาว่าเจก็บอกเขาไปว่าเขาหล่อมากอะไรเงี้ย แต่เขาบอกกลับมาเจก็ แบงค์ ใช่มันก็แบบมันก็เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายของเรามากๆอันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง พี่ออฟแล้วก็ทางทีมหวังด้วยนะครับที่แบบว่าให้เจมมีสิทธิ์ที่เข้าร่วมเพราะว่า นี่คือรู้เลยว่าแบบมันไม่ง่ายเลยเพราะว่าแบบเขาก็จะคัดคนที่แบบมาร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบคอยดู guest คอยดูอะไรแบบนี้ด้วย ซึ่งขอบคุณมากๆเลยครับ เจมก็อยากให้ทุกคนไปเจอเขาเหมือนกันเพราะแบบ เขาน่ารักมากแบบมากๆเลยอะ แบบเขาแบบสุภาพมาก มากๆคือมือสั่นตอนนั้นคือมือสั่นไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ฮะ ใช่ ก็แบบคือเจมมาตั้งจะคือจะเป็นภาพพี่แจ็คสันที่แบบเอามือเท้าคางแล้วก็ใส่สูทมั้งที่เป็นภาพขาวดำอะครับใช่เป็นเท้าคางแบบนี้แล้วก็มอง มองอีกทางหนึ่งอะไรเงี้ยคือเจมตั้งไว้นานมากๆแล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็ลืมไปว่าเราตั้งไว้อะไรเงี้ยก็เลยแบบรีบแบบเปิดให้เขาดู เพราะตอนแรกที่เจอเขาเจมทำตัวไม่ถูกเลย ทำตัวแบบไม่ถูกเลย ใช่ครับแบบปลื้มปริ่มมากก็รู้สึกว่าแบบ ก็ได้มี energy ในการทำงานมากๆ ใช่ วันนี้พี่แจ็คกลับแล้วนี่เนาะใช่ครับผมก็ ขอให้เขาเดินทางปลอดภัย <laughs> โอเคก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เจมอยากจะเล่าอะไรอย่างเงี้ย อ๋อลืมไปว่าเปิดเพลงไม่ได้ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับคือนี่ก็รู้สึกแบบ รู้สึกอยากขอบคุณทุกคนมากๆมันแบบ คือนี่พูดตามตรงว่า อันนี้ก็ จะพูดไงดีอ่ะคือนี่พูดตามตรงว่าแบบ ในฐานะที่แบบอาชีพศิลปินแบบเจมอะไรเงี้ย คือเจมรู้สึกว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คือแบบ โอกาสที่เจมได้ไปร่วมงานด้วยหรือว่าแบบ อะไรหลายๆอย่างมันแบบมาจากทุกคนที่คอย support จริงๆแบบคือ รู้สึกแบบตอนที่แบบเราได้มา เราได้มางานนี้อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ แบบ รู้สึก คิดว่าแบบเรามาถึงแบบ ทำไมเราถึงได้มาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบนี่รู้สึกว่าแบบคือมันเป็นการ support จากทุกคนมากๆแบบการที่ให้พื้นที่กับเจมส์ตรงนี้ด้วย ทุกคนเลยอันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แบบขอบคุณที่ ทุกคนที่ทำให้ฝันของเจมส์เป็นจริง ขอบคุณมากๆนี่คือแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยแบบรู้สึกมีแต่คำว่าแบบ ขอบคุณขอบคุณจริงๆครับขอบคุณ มันทำให้แบบความฝันของเจมส์แบบจริงๆอะคือแบบเป็นฝันเลยอะแบบ คือเราก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วด้วยแล้วไม่คิดว่าแบบมันจะอีกนานแค่ไหนด้วยอะไรเงี้ย แต่แบบไม่ได้เตรียมตัวเหมือนกัน <laughs> แค่คิดแค่บอกว่าไปร่วมงานอะไรเงี้ยไม่คิดว่าจะได้เจออะไรเงี้ยขอบคุณมากๆเลยครับ complete มากๆแบบมีกำลังใจในการทำงานแบบมากๆ ยินดีด้วยครับพี่ชายความฝันเป็นจริงแล้วขอบคุณครับ จริงๆรู้สึก happy มากๆ แต่เดี๋ยวอีกสักแป๊บเจมก็จะไปแล้วครับอันนี้คือแบบอยากขึ้นมาพูดเกี่ยวกับความรู้สึกของการที่แบบไปได้ร่วมงานเมื่อวานนี้อะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากๆเลยครับ โอ้ยตาแดงมาก จะจาม <laughs> โอ้ย โอเคครับทุกคนก็ เดี๋ยวเจมส์จะต้องไปแล้วล่ะ <laughs> เริ่มจะไม่ไหวแล้ว ครับเดี๋ยว เร็วๆเร็วนี้เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่นะครับทุกคนขอโทษด้วยนะวันนี้ เพิ่งสังเกตในไลฟ์ว่าตาแดงมากขนาดนี้ โอเคครับ ฝันดีนะครับทุกคน <laughs> บ๊ายบาย ไปแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปกินยาก่อน เพราะว่า บทจะมาก็มาเลยอะ ฝันดีนะครับ and have a sweet day นะครับ บ๊ายบาย Love you, I love you too. I love you everyone. Thank you for everything and thank you for support. Thank you. ฝันดีนะครับ <laughs> บ๊ายบาย ฉันจะย